มาพบกันในช่วงเย็นนะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับเป็นประจำ แต่วันนี้เราก็ได้เขาเรียกว่าโปรยหัวข้อ ไว้แล้วนะครับก็มีหลายท่านนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น พูดถึงนะครับเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องดังนะครับผ่านมาหลายปี ก็อยู่ในความ <coughs> สนใจ หรือ เขาเรียกว่าติดตามอยู่นะครับแต่เราก็ติดตามแบบ คอยดูว่ามันจะมีอะไรหรือใครจะมาชี้แจงอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ฮะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย แล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าสะเทือนจิตสะเทือนใจของพวกเราทุกคนนะครับ ผ่านมาแล้ว ก็ ครบวันนี้เป็นเขาเรียกว่าจะครบ4 ปีนะครับของการ เหตุ เกิดของเรื่องราวนะครับซึ่งวันนี้ ผมได้ เขาเรียกว่าโปรยหัวเรื่องไว้นะครับใน Facebook นะครับว่า เกี่ยวกับเรื่องคดีเงินทอนนะครับของวัดที่บอกว่ามีเงินทอนเนี่ยฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับหมายถึงว่าพูดถึงคดีเงินทอนแล้วก็บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีตัวละครไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแต่จริงๆนะศาลเขาก็ตัดสินไปแล้วท่านเหล่านั้นไม่ได้มีความผิดเลยนะครับแล้วก็ ถูกปล่อยตัวออกมา ติดคุกฟรีไปนะครับปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับซึ่ง ถ้าเป็นคนธรรมดาติดคุกเนี่ยถ้าติดคุกฟรีเนี่ยก็ต้องบอกแล้วครับต้องเรียกร้องนะครับค่าชดเชยความเสียหายที่ถูกจองจำอยู่นะครับถ้าใคร เขาเรียกว่าสูญเสียอะไรไปก็สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิและก็ความชอบธรรมได้นะครับ แต่ปรากฏว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระภิกษุ นี่พอพูดอย่างนี้ก็อีกนั่นแหละผมก็บอกแล้วไงว่าท่านเป็นคนที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่มีตัวตนนะครับทางด้านกฎหมายพูดง่ายๆก็คือเป็นพลเมืองชั้นสอง นะครับแม้แต่ตนเองจะตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้นี่ก็ยากนะครับเนื่องจากตกเป็นเขาเรียกว่า คนที่ไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับคนอื่น ไม่น่าเชื่อนะครับว่า คนที่เป็นผู้ปกครองสงฆ์ ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือเป็นถึงมหาเถรสมาคม แต่เปรียบเทียบไปแล้วในทางโลกก็คือเป็นรัฐมนตรี อยู่ๆนะครับ มีคนไปฟ้องรัฐมนตรีว่าเป็นคนยักยอก นะครับงบประมาณแผ่นดินนะครับเอาไปใช้ ติดคุกไปก่อนเลยนะครับยังไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรเลยนะครับรัฐมนตรีนี่โชคร้ายมากเอารัฐมนตรีเข้าไปขังไว้อยู่ในคุก5ท่าน นะครับพร้อมด้วยบริวารนะมีรัฐมนตรีและก็บริวารด้วย5คน ติดคุกไป3ขออภัยปีกว่าเกือบ2ปี ปรากฏว่าสอบสวนไปสอบสวนมารัฐมนตรีและพวกไม่มีความผิดศาลยกฟ้อง ไม่น่าเชื่อครับในสังคมไทยไม่มีใครไปช่วยถามว่าทำไมจับรัฐมนตรีเข้าไปขังจองจำไว้ล่ะ นี่แต่พูดถึงคนธรรมดานะ แต่สิ่งที่ผมพูดอยู่นี้ท่านเป็นรัฐมนตรีทางพระพุทธศาสนาก็คือเป็นผู้ปกครองสงฆ์ แต่คนพุทธบอกว่า 90% ไม่มีใครมาเรียกร้องสิทธิให้ท่านเลยผมก็แปลกใจจริงๆว่า มันจริงหรือที่บอกว่ามีคนพุทธ 80-90% ผมว่ามันไม่จริงหรอกมันเป็นภาพลวงตามันเป็นการหลอกลวงกันเท่านั้นเอง ผมก็หลอกคุณคุณก็หลอกผม มันไม่มีจริงนะครับคนพุทธไม่มีจริงแต่มีจริงเนี่ยรัฐมนตรีติดคุกขนาดนี้ ศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด ต้องออกมาเรียกร้องสิทธิให้สิ นี่ไม่มีเลยครับปรากฏว่าไม่มีใครเรียกร้องสิทธิให้ท่านเหล่านั้นเลยที่ติดคุกฟรี นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับแล้วปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่นะครับยังไม่มีความผิดก็เอาไปขังไว้อยู่ก็มี วันนี้ยกตัวอย่างน้องชื่ออะไรอ่ะ ชื่อตะวันนะ ก็ยังติดคุกอยู่นะครับเขายังไม่ได้มีความผิดนะ แต่เจ้าหน้าที่ก็จับติดคุกไปอีกดูเหมือนประเทศนี้เนี่ยใครจะจับใครไปไว้ในคุกเนี่ยมันง่ายเหลือเกิน ผมก็งงกับความเขาเรียกว่ากฎหมายไทยแล้วก็ดุลพินิจจริงๆเลย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะอยู่ยังไงล่ะครับผมก็กลัวเหมือนกันนะพูดไปพูดมาจะมีใครเชิญเข้าไปนั่งอยู่หรือเปล่า มันไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยนะครับเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ครบ เขาเรียกว่า4 ปีของความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และคนเหล่านั้นยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในห้องขัง เป็นถึงรัฐมนตรีทางรัฐมนตรีทางพระพุทธศาสนาถ้าว่าไปแล้วก็ติดตัวไปตลอดนะไม่สามารถที่จะถอดออกได้หมายความว่าท่านได้รับ เขาเรียกว่า ภาษาพระนะก็เรียกยากเหมือนกัน ไม่ใช่เครื่องราชนะครับแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นยศนะฮะ ปรากฏว่าโดนหมดเลย ตอนนี้กลับมาเป็นสามัญชนคนธรรมดาเป็นพระธรรมดา ก็ไม่เป็นไรหรอกครับไอ้เรื่องนั้นผมว่านะท่านก็คงทำใจได้แหละ แต่เรื่องที่ไปติดคุกฟรีนี่ มันหมายความว่ายังไง ทีนี้ ก็มาไล่เรียงกันนะครับ ก่อนที่จะไล่เรียงผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า ในเรื่องรายละเอียดมันบางทีเราไปลงรายละเอียดเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีปัญหากับคนที่ คนไปฟ้องร้องเขาอะนะฮะซึ่งตอนนี้ ก็ยังมีการที่จะคิดเขาเรียกว่าดำเนินการอยู่ก็คือฟ้องร้องคนที่ไปโจทย์ท่าน มันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่ไปโจทย์ก็คือคนที่อยู่เขาเรียกว่าทำงานด้วยการเป็นคนสนองงานของคณะสงฆ์ก็คือผอ.สำนักพุทธนี่แหละคือปัญหาของมันจริงๆผมไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการสาวไส้ให้กากิน แต่แน่นอนแล้วครับเราไม่รู้ว่าไอ้กาน่ะ มันมายังไง มันไม่รู้เนี่ยฮะ ดังนั้นก็คือมันก็มีคนหลายคนหรือพวกเรานะครับจริงๆผมก็อยากให้ตรวจสอบนะ เจ้าหน้าที่ที่จะไปทำงานอยู่ในกรมการศาสนาเนี่ย มันชื่อชัดอยู่แล้วนะกรมการศาสนาและมันเป็นเรื่องของศาสนาพุทธ ทำไมไม่สกรีนอันดับแรกนะไม่ต้องไปดูว่าใครดีไม่ดีหรอก ตรวจสอบกันหน่อยว่าคนที่จะไปทำงานให้พระน่ะ มีความศรัทธาและเชื่อในพระพุทธศาสนาหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเอาอัญญะเดรัจฉีไปมันก็เจ๊งแล้วครับ นี่คือประเด็นก่อนที่จะมีปัญหานะ คนที่จะเข้าไปทำงานให้ในสำนักงานพุทธเนี่ยทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น ระดับเล็กๆไล่ไปถึงระดับประเทศ จนถึงผอ.สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ย ผมบอกเลยนะ ขั้นพื้นฐานนี่จะต้องเป็นคนพุทธ 1,000,000% ตรวจสอบเลยว่าเคยทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาหรือไม่ผมอยากให้มีการ บรรจุไว้ในคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นผอ.สำนัก พุทธศาสนา เพราะอะไรครับเพราะมันมีความสงสัยว่าผอ.สำนักพุทธฟ้องมหาเถรสมาคมเนี่ย ได้อย่างไร ได้อย่างไร และสุดท้ายศาลตัดสินว่าไม่มีความผิดอีกต่างหากเนี่ยแล้วผอ.อดีตผอ.สำนักงานพุทธศาสนา จะลอยนวลอยู่ได้อย่างไร ทำไม รัฐไม่ตรวจสอบทำไมต้องให้คนไปฟ้องร้องล่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะกับประเทศนี้ ก็พระเนี่ยเสียหายพระเป็นตัวแทนของพระทั้งหมดด้วยเป็นมหาเถรสมาคมถูกจำคุกฟรี ศาลตัดสินบอกว่าไม่มีความผิดคดีไม่มีมูล นะรายละเอียดผมไม่ทราบนะประมาณนั้นแหละ คือไม่มีความผิดอ่ะ5 รูปนะไม่ใช่รูปเดียวก็ยังพอว่านะเจอไปทั้ง5รูปเนี่ยเท่ากับว่าครบองค์สงฆ์เลยนะถ้าเข้าไปอยู่ในห้องขังเดียวกันนี่ทำซ้ำก็เรียกว่าทำอะไรรับกฐินได้เลย ถ้าพูดไปแล้วดูเหมือนหัวเราะนะครับแต่ในใจในเจ็บปวดรวดร้าว ว่าเฮ้ย ไอ้คนที่มันเป็นสำนักงานพุทธนี่มันเป็นใครเหรอ มันไม่สงสารพระหรือวะ ทำไมจับพระไปขังล่ะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง4 ปีผ่านมาพวกเรายังหลับสนิทเหมือนพญานาคอยู่ใต้บาดาล วันนี้ดีหน่อย เห็นมีใคร ท่านชื่ออะไรอ่ะออกมาถามหาความเป็นธรรมอยู่ นะก็ขอบคุณเขาคุณจตุรงค์ใช่ไหม นั่นก็คือยังไม่รู้จะไปไหนนะครับฉะนั้นพลังชาวพุทธต้องออกมาทวงถามว่า เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมกับสำนักงานพุทธเนี่ย ที่จะไปฟ้องมหาเถรสมาคมผมแล้วก็ไม่ไว้ใจเลย แต่นั้นแหละผมจึงบอกท่านทั้งหลายว่าท่านอย่าไปไว้ใจใคร ให้เราตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือใครทั้งนั้นต้องตรวจสอบ ว่าเขามายังไงเขาเป็นยังไง ทำไมเขาฟ้องมหาเถรสมาคมติดคุกฟรีแต่เขาไม่ถูกดำเนินคดี เราจะอยู่กันยังไง เราจะอยู่กันยังไงนะฮะเราโดนทุกดอกทุกประตูเลยจริงๆผม <laughs> พูดยังไงก็ถูกหมดนะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง นะครับผู้ที่ถูกละเมิดก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดนะ5 รูป แต่ท่านก็อย่างที่บอกแล้วครับแค่เป็นจำเลยของสังคมนี่ท่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงละคือพระนี่นะครับความเป็นพระนี่ก็คือเป็นคนที่ไม่อยากจะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวในสิ่งที่ไม่ดี ก็คิดว่าให้มันผ่านไปถือว่าเป็นกรรมของเราในอดีตชาติเรามีวิบากกรรมเลยมาติดคุก โอเคละตัวของท่านคิดอย่างนั้น แต่เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นคนไทยด้วยกันเห็นคนไทยถูกละเมิดเนี่ย เอาตัดความเป็นพุทธศาสนิกชนออกเลยนะเห็นเพื่อนร่วมชาติเนี่ยถูกละเมิด เราจะอยู่อย่างนี้เหรอ เพื่อนร่วมชาติที่เป็นที่คนที่เรากราบไหว้อีกต่างหากนะและเราจะอยู่อย่างนี้เหรอ มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่าไว้ใจนะครับในสังคมแบบนี้ ไม่มีความปลอดภัยเนี่ย ขนาดเป็นถึงมหาเถรสมาคมนะนับภาษาอะไรกับพวกเราพวกท่าน นับภาษาอะไรกับพระเด็กๆคนที่ไม่มีอำนาจในการปกครองฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าความมั่นคงของพุทธศาสนาไม่มีเลย ไม่มีเลย ใครจะนอนหลับบอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีปัญหาสบายชิวผมบอกให้ได้เลยนะ ระดับรัฐมนตรีเขายังเอาไปขังคุกได้แล้ว นับภาษาอะไรลูกเด็กเล็กแดงสามเณรน้อย หลวงปู่หลวงตาตามวัดต่างๆผมจึงบอกแล้วว่า งานใหญ่เขาทำมาให้ดูแล้ว นะงานต่อไปไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ไปเจอ งานหลวงพ่อแสงเลยงานหนักไปนิดหนึ่ง นะหลวงปู่แสง แต่นั่นก็คือเฉียดฉิวนะผมบอกให้เลยนะอีกนิดเดียวนะ ตาย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เราจะแก้ไขยังไง เราจะแก้ไขยังไงเมื่อใดก็ตามที่เรายังไม่สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิที่คนถูกละเมิดกลับมาให้ได้ก่อนไม่มีทางแก้ เท่ากับว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะ ถ้ามันจะถูกการแก้ไขก็คือว่าคนพระห้ารูปนะ จะต้องได้รับความเป็นธรรม คือคนที่ใส่คดีความท่านสื่อที่โจมตีท่าน จะต้องรับผิดชอบออกมาขอโทษอย่างเป็นรูปธรรมตอนนี้ไม่มีสื่อไหนขอโทษสักฉบับไม่มีหน่วยงานไหนออกมาขอโทษ ว่าจับพระผิดไปอยู่ในห้องขังเป็นปี และพวกท่านบอกว่าพุทธศาสนาจะมั่นคงอยู่คู่กับสังคมไทย เอาอะไรมาคิด แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันอยู่ยาก มันอยู่ยาก ย้อนหลังไปว่าท่านเหล่านี้ทำอะไร ผมจะไม่พูดนะเพราะว่าพูดไปแล้วมันจะไปกระทบ แต่ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้พวกท่านฟัง ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพวกอัญญะเดรัจฉีคือพวกเดรัจฉี เห็นลาภและสกการะเกิดขึ้นกับสมณโคดมก็คือกับพระพุทธศาสนานี่แหละ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เลยเราไม่ได้ลาภและสกการะเลยเนี่ยเราจะทำยังไง พวกเขาก็ประชุมกันก็บอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ มันต้องหาดิว่าใครเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวชูโรง ก็ปรากฏว่ามองไปเห็น พระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะนี่เหาะไปในสวรรค์ก็ได้เหาะไปในนรกก็ได้ แล้วพอเหาะไปแล้วก็เอาเรื่องราวนี่มาเทศให้ญาติโยมฟังญาติโยมก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ไอ้พวกอัญญะเดรัจฉีนี่มันก็บอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็รู้แล้วจะจัดการใคร ก็จัดการพระโมคคัลลานะนี่แหละ พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์นะ ทีนี้ก็ไปล้อมเลยนะครับโจรทั้ง500นะไม่รู้เหมือนกันไอ้โจร500มันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนี่แหละครับ ทีนี้ไอ้พวกอัญญาเดรัจฉีเนี่ยมันก็ไปจ้างโจร500คนบอกว่ามา ไปจัดการพระโมคคัลลานะให้เดี้ยงซะให้ตายไปเลยอ่ะ แล้วลาภสักการะจะกลับมาหาเรา มันก็ล้อมจับอยู่อย่างนั้นแหละครับล้อมไปทีไรก็ไม่ได้แล้วครับพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์ท่านก็เหาะหนีไปเรื่อย เหาะไปเป็นเดือนหลายเดือนหนีไปเรื่อยครับมาทีไรก็หนีไปได้ตลอด จนถึงวันหนึ่งพระโมคคัลลานะมองแล้วว่ามันเป็นกรรมของเราแหละ อันนี้แหละนี่อีกแล้วพูดเรื่องกรรมของเราอีกแล้ว <laughs> ก็เลยว่าเอาละวันนี้ยังไงก็ต้องมันถึงเวลาที่จะเขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วท่านจะปรินิพท่านจะนิพพานแล้ว ก็เลยบอกไม่หนีแล้ววันนี้ไอ้โจร500มันก็จับได้มันก็ทุบจนละเอียดเลยนะครับ ว่ามีฤทธิ์นี่ทุบจนละเอียดเท่าเขาเรียกว่าเละเหมือนเม็ดข้าวสารนี่ แต่ก็ทิ้งไว้ พอทิ้งไว้ พระอรหันต์นะครับ ถึงจะแหลกจะเหลวยังไงก็ยังมีฤทธิ์นะแล้วก็เลยท่านก็บอกว่าไม่ได้หรอกยังไม่ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวเข้าพุทธเจ้าก่อนที่จะไปปรินิพพาน ก็เลยรวบรวมร่างพูดไปแล้วก็เหมือนหนังไซไฟนะเสร็จแล้วก็รวมร่างเหมือนคนเหล็กนี่แหละครับแต่มันพูดได้เห็นภาพเฉยๆนะ จนร่างกายเป็นเหมือนเดิมแล้วท่านก็เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าโอ้พุทธเจ้า ข้าจะปรินิพพานแล้วพระองค์ พุทธเจ้าข้าพระองค์จะปรินิพพานแล้วนะพุทธเจ้าก็บอก จะปรินิพพานที่ไหนล่ะท่านก็บอกไปนะฮะ ก็บอกโอเคงั้นก็ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกันนะสร้างบารมีมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเจอกันมาเนี่ย ต่างคนต่างจะเข้านิพพานแล้วแล้วขอแสดงธรรมให้เราฟังสักหน่อยพระพุทธเจ้าบอก พระโมคคัลลานะ ท่านก็แสดงธรรมจากนั้นท่านก็ไปปรินิพพาน ไปนิพพาน หลังจากที่นิพพานเสร็จพระเจ้าอาชาติศัตรูนะครับได้ยินข่าวว่าโหพระโมคคัลลานะโดนตีซะเละเลยอย่างนี้ก็เลยสืบเสาะ แน่นอนแล้วครับไอคนที่มันทำ ถ้ามันจะสืบเสาะมันได้นะถ้าท่านโดนขังอยู่5 รูปเนี่ยมันจะสืบกันจริงสืบได้แต่ใครจะสืบอ่ะ สมัยโน้นน่ะ พระเจ้า อาชาติศัตรูก็เลยส่งจารบุรุษนะเจ้าหน้าที่การเมืองนะครับก็เข้าไปหาข่าวดูว่าใครมาแกล้งพระ5 รูปเนี่ย สมัยโน้นใครมาจับพระโมคคัลลานะนะ เขาไม่หยุดนิ่งนะครับ จะให้พุทธเจ้าไปไล่หาไอ้ฆาตกรอยู่อย่างนั้นไม่ได้จะให้พระไปไล่หาไม่ได้มันต้องเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่รัฐสมัยโน้นก็คือพระเจ้าชาติศัตรูเจ้าศัตรูก็บอกไปตามมาดูที่ใครไปทุบพระโมคคัลลานะจนตาย ก็ไปเจอไอ้พวกโจรนะครับแน่นอนแล้วนิสัยโจรมันต้องเมาแล้วครับ <laughs> มันต้องมีสักวันที่มันหลงนะฮะมันก็กินเหล้ามันก็พูดออกมาบอกเฮ้ยทะเลาะกัน มันก็ข่มกันบอกรู้เปล่าว่าพระโมคคัลลานะใครฆ่าวะนี่ซะงั้น ความก็เลยแดงออกมาไงฮะ นี่ไง จากนั้นก็โดนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับจับไปลงโทษ500โจร500ซักทอดไปถึงพวกอัญญาเดถีอีก500รวมเป็น 1,000 คน โดนพระเจ้าชาติศัตรูจับมาประหารชีวิตเสียบด้วยเหลาเหล็กตายไปพร้อมกัน โทษฐาน ไปฆ่า เขาเรียกว่าทำอนันตริยกรรมฆ่าพระอรหันต์นะครับตายตกไป อันนี้เล่าให้ฟังได้แต่แค่นี้ว่า เรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังของพระมหาเถระ5 รูปนั้น มันก็เกิดจากผลประโยชน์ ก็คืออย่างที่บอกในสมัยพุทธกาลก็คือลาภสักการะ ในสมัยของเรานี่ก็คือแน่นอนผลประโยชน์นะครับ ไอ้ผลประโยชน์ไอ้พวกนั้น ผมไม่ได้เอ่ยถึงใครนะไม่ได้เอ่ยชื่อ ไอ้พวกที่มันอยากจะได้ผลประโยชน์มันรู้ว่าใครเป็นคนเซ็นใครเป็นคนกำกับแล้วใครจะเป็นก้างขวางคอ มันก็จัดการเหมือนพระโมคคัลลานะก็เท่านั้นแหละครับ5 ลูกก็ติดคุกฟรี นี่ แต่ในสมัยนั้นนะถือว่าพระโมคคัลลานะได้รับความเป็นธรรมนะครับก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นไล่จับพวกนั้นมาได้หมดแล้วก็ลงโทษ สมควรตามทูสานุโทษของมันไป แต่พระภิกษุของเรา5 รูปเนี่ยติดคุกฟรี ไม่มีใครเลยที่จะไปช่วยท่านแม้แต่ออกมาพูดก็ไม่มี เมื่อความเป็นธรรมไม่มีในสังคมสังคมนั้นจะเรียกว่าเป็นสังคมแห่ง สันติสังคมแห่งเสรีภาพสังคมที่มีความ มั่นคง เป็นสังคมอริยะเรียกได้เหรอ จะเรียกได้หรือว่าเราอยู่ในประเทศที่มีความปลอดภัยจะเรียกได้หรือว่าเราอยู่ในประเทศที่มีความมีสิทธิเท่าเทียมกันก็ในเมื่อคนที่ติดคุกฟรีและเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงยังมีอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เราอยู่เนี่ยในประเทศเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่มีความเป็นอารยะอย่างแต่อย่างใดเลย ทำไมผมถึงเรียกร้องให้ทุกท่านตื่นขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของกันและกันให้กันและกันปกป้องสิทธิของกันและกัน ท่านอย่าไปคาดหวังรัฐบาลท่านอย่าไปคาดหวังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านอย่าไปคาดหวังศาลอัยการเพราะว่าคนเหล่านี้ก็คือคนเหมือนเราเหมือนกัน พอถอดหัวโขนออกไม่มีอะไรเลยอัยการก็คือคน ศาลก็คือคนเขาก็คือคนคนเดียว เขาไม่สามารถที่จะทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นได้ถ้าสังคมไม่เรียกร้องความเป็นธรรม ด้วยกัน